ไอ้ซ่าถ้ามึงได้แหวนความภพมาเนี่ยมันสามารถ บรรดาสิ่งใดก็ได้ที่มึงแบบคิดไว้อะมึงจะขออะไร
ไม่รู้อ่ะ ลองไปถามคนอื่นดูก่อนไหม
อ่ะก็ได้ปะ ถามคนอื่นไปอ่ะอีฟถ้ามึงอ่ะได้แหวนคอพิภพมามึงมึงจะขออะไร
กูขอให้กูเป็นคนที่รวยที่สุดในโลกอ่า
ขอให้ได้ดังหวังนะ
ขอให้ขอให้กูชอบใครเขาก็ชอบกูกลับ
แล้วตอนนี้ชอบใคร
ชอบมึง
โอ้ยสัตว์มึงผ่านสื่อเลยนะ อ่ะไอ้ลูกมึงได้ยินปะเนี่ย
ไม่เอาไม่ต้องถ่าย
มึงพูดเลยนะ
ไม่ไม่เดี๋ยวบอกไอ้จุ๊บแกล้งมันบอกว่ากูวีนมากเฮ้ยมึงอย่าถ่ายดิ
มึงอย่าถ่ายนะ
มันก็รู้ดิ
โอเค อย่าบอกมันอย่าบอก
ถ้ามึงตัดวิดีโอนี้อยู่นะไอสัตว์ฝากบอกด้วยว่าถ้ามึงจะตัดถ้ามึงจะตัดก็ตัดกูออกอย่ามาถ่ายเลยนะเสียความรู้สึกว่าเอาจริงถ่ายกูแล้วไม่ออกแล้ววันไหนกูอยู่บ้านถามจริงกูไปสำเพ็งมึงตามกูไปถ่ายไหมไม่ไป
ไปทำเหี้ย
เอากูต้องไปซื้อของทำพร้อมไง
ต่อไปพี่แหลม
เออยังไม่ได้ตอบเลยเมื่อกี้
กูรู้กูรู้กูรู้แล้วมึงถาม
อ่ะอ่ะไอ้ลูกก่อน
ถ้า กูได้แหวนทองพิภพใช่ปะกูจะขอให้มึงอ่ะเอากูลงบ้าง
ขอให้
อ่ะโอเค
แล้วก็ลูกกูอ่ะในสไลด์อ่ะเอาดีๆหน่อยนะไม่เอาไม่เอาลูกกู
เดี๋ยวโดนตัด
จะตัดอีกใช่ไหม
อ่ะไอ้เพิ่งก่อนได้มึงมาก่อนเลย
ถ้ามึงตัดเนอะ
โอ๊ย
เฮ้ยผมว่าได้แล้ว
โอ้มึงดูเข็มขัดมาหน่อยดูเข็มขัดมาหน่อยยี่ห้ออะไร
ถือก่อน
ถืออะไร
อันนี้เอามานี่
เอามานี่อ่ะได้
ได้อยู่ได้ได้
แพงอยู่นะเอามานี่นะถ้ามึงได้แหวนคอไปพบมามึงจะขออะไร
ไว้ในวงนึง
แต่ถ้ามึงได้วงใหม่มา
มึงก็ขออีกวงหนึ่ง
ขออีกวงหนึ่งอ่ะเดี๋ยว
อ่ะเปียวก่อน
ถ้ามึงได้แหวนคอไปพบมามึงจะขออะไร
ขอจากแหวน
จำนำนะ
ขอขอจากแหวน
จากแหวนอ่ะ
ได้แหวนขอจากแหวน
แหวนคอพิภพมึงจะไปจำนำทำไมล่ะ
ขอจะขออะไรจากแหวน
รู้ไงว่าจำบ่อยๆจำแหวนเนี่ยแหละ
จำอะไร อ๋อ
เอาจริงๆเลย
เออจริงๆสิ
จริงดิเฮีย
เอออะไร
ขอขอเมียสักคนนะ
นะ
อ่ะ
อ่ะไอ้อะไอ้อะ
ขอสักคนไม่ไม่เอาสวย
แบบอีหลูอีหลูอีหลูไหม ไอ้ตั้มถ้ามึงอะไรของมึงเนี่ย
เอาก็ได้นะ
ถ้ามึงได้แหวนคอพิภพมามึงจะขออะไรจากแหวนคอพิภพเว้ย
ขอให้พ่อให้แม่ให้น้อง แล้วก็ให้เพื่อนๆ
มึงตัดออกนะช็อตเนี้ยจริง
หล่อจังวะมึงหล่อจังวะมึงหล่อตลอดอะมองมอง
ก็ ไม่ขออะไรมากขอให้น้องๆสนุกกับพวกพี่ๆนะครับ
บ้าแล้ว มึงมันบ้าไปแล้ว
ครับพอแล้วไม่เอาไม่ชอบ
มึงจะไม่ตอบจริงเหรอ
ตอบว่า
ถ้าได้แหวนของพี่ภพมา มึงจะขออะไร
ไปที่มีแสงเลยไหม
กูขอให้ขากูหายเจ็บเว้ยวันที่เก้านี้กูจะขึ้น ไปสร้างความสุขให้น้องๆ
ถ้ามึงได้แหวนคอพิภพมามึงจะขออะไร
ขอ
ขอช้างขอม้า
ไอ้สัตว์
เอาไม่ได้เหรอ
ของเขา
ขอให้น้องประทับใจงานพรีเซนต์ภาพ
นี่
ของพวกเรา
อ่ะลุง
ลุง
เออลุง
พ่อ
ขอ ขอไอเดียก็ขอให้น้องๆรุ่นต่อไปเข้าภาคกันเราเยอะๆอ่ะมาช่วยงานหลังช็อป
เฮ้ยซ้ำอ่ะ
ขอผัวคนนึง
เออแค่นั้นแหละไอเมย์
กูขอเสียงกูคืนมาพอ
นี่มึงลงสมัครสสเนี่ย
เออมึงเบอร์อะไรวะเดี๋ยวกูจะไปเลือกให้อยากได้อะไร
ถ้ามึงได้แหวนมา
พูดเลยเหรอ ขอคนดีๆสักคน
น่
สวยอ่ะ
มึงรู้คำถามยังเนี่ยถ้ามึงได้แหวนของพิภพอ่ะมึงจะขออะไร
ขอให้กูบินได้อ่ะ
ขอบินได้มึงเอาบินทำเหี้ยอะไร
กูอยากเหมือนนกอ่ะ
ถ้ามึงได้แหวนของพิภพอ่ะมึงจะขออะไร
กูจะขอให้โลกไม่ร้อน
ขอโลกไม่ร้อน
ร้อน
โลกร้อนโลกไม่ร้อน
ไอมอสมามอสมา
มอสฝั่งนี้มึงได้ยินคำถามยังถ้ามึงได้แหวนของพิภพมึงจะขออะไร
ขอตังค์
ขอตังค์
เท่าไหร่เท่าไหร่
ก็ขอตังค์อ่ะขอได้ไหนก็ขอเท่านั้นอ่ะตังค์อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แหวนของพิภพมามาพี่แอมตอบเลย
กูอยากได้ member หรือพิมพ์เว้ย
เย็ดเย็ด
เผื่อแผ่เพื่อนได้ด้วย
เย็ดถ้ามึงได้แหวนของพิภพมึงจะขออะไร
ขอให้อยู่กับเพื่อนตลอดไปดีกว่า
เออมึงจะจากไปแล้วเหรอ
ก็อยู่ตลอดไปไง
อ๋อโอเคได้อยู่ด้วยกันเลยอยากได้อะไร
ขอกล้องแล้วกัน
อยากได้กล้อง
กล้องตัวเนี้ย
ไปแล้วไอ้เหี้ย
ขอให้มีน้องเยอะให้น้องน่ารักทุกคน
ถ้ามึงได้แหวนของพิภพมาจะขออะไร
ขอเสื้อแล้วกันดูดิดูชุดกูดิเสื้อใช่ไหมทนมากติดเลทแล้วเนี่ย
ถ้ามึงได้แหวนของพิภพมามึงจะขออะไร
ขอขอพี่หนุ่มขอพี่หนุ่มกันไทย
ถ้ามึงได้แหวนของพิภพมา
ฮะ
มึงจะขออะไรอ่า
กูก็จะขอคลองพิภพ
นี่ยิ่งใหญ่เลย
ต้องแหวนคลองพิภพกูก็ขอคลองพิภพเลย
เออว่ะ
ไอ้มดไอ้มดมา
ขอจัน
อ่าหมด
ไม่ใช่
ถ้ามึงได้แหวนของพิภพมามึงอยากจะขออะไร
ขอให้ เอ็ม เอ็ม อาร์ ฮอนกูสองพัน
ใจดีปกติ
อ่าจุงถ้าเกิดมึงได้แหวนของพิภพมามึงจะขออะไรจากแหวน
กูขอให้มีแหวนอีกอันนึงอ่ะ
แล้วถ้าเกิดมึงได้แหวนอีกอันนึงมา
กูได้พรสองข้อใช่ไหมขอเลยขอให้โลกเนี้ยแม่งสดใสเบิกบานไม่ต้องข้ามที่ต้องเครียดมีแต่ความสนุกความสนานมีเงินทองใช้กันทุกคนเท่าเทียมกัน
ถ้าสมมุติว่าได้แหวนของพิภพมามึงอยากได้อะไร
จะไปนอนกับสาวร้อยคน
เราจะไปงานกับผู้ชายร้อยคน
เออ
ขอให้ขอให้ตัวเองมีความสุข
เอาแล้วตอนนี้มีความทุกข์
ตอนนี้ก็มีความสุขกับใครน่ะกับไมเคิล
รวยที่สุดในโลก
ไอ้รวยที่สุดในโลก
พี่ด้วยเหรอ
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมตัดออกพี่
ขอให้เองอย่าตัดพี่เลยแล้วกัน
มาแอมแอมมา
ขอให้งานผ่านไปด้วยดีแล้วกัน
เย้แล้วอ้ำอ่ะตอบสวยๆหน่อย
ขอให้หนึ่งเอากู
ถ้าได้แหวนของพิภพมาจะขออะไรจากแหวน
ขอให้เกิดผู้ชายอ่ะ
ทำไมอ่ะแป๊กมาตอบคำถามหน่อย ไม่ต้องคิด
ไม่ต้องคิด
สดเลย อยากได้อะไรบอกเลย
ขอให้จบไปมีงานทำแล้วกัน
ได้ได้ได้มาเฟรม
ขอรถสวยๆสักคันมาขับแล้วกัน
อยากได้อะไร
ขอให้ครอบครัวสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ไข้
มีความสุขประมาณนั้น อ่า โอเคมา แล้วเอื้อ
ถ้ามาดามได้แหวนของพิภพมามาดามอยากขอให้
โอเค สุดยอดมากครับ
ไม่ยังค่ะ แหวนของพิภพช่วย
เดี๋ยวไม่ได้มันนมตีนะคะเรียนแตกนะ
ไฟสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ มาดามอยากให้แหวนของพิภพช่วยประเทศไทยค่ะ อยากให้พระเจ้าอยู่หัวอยู่กับเราไปนานๆมาดามอยากให้กับส่วนรวมค่ะ ให้เด็กบนดอยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ให้การศึกษาด้วยค่ะ
แล้วขออะไรก็ได้อย่างหนึ่งอยากได้อะไร
ขอให้น้องมางาน present ภาควันที่ เก้า มากันเยอะๆ มากันให้เยอะๆนะจ๊ะ มีอะไรสนุกสนุกรออยู่ เจ๋งแน่นอนรับรองไม่ผิดหวังค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเซนได้แหวนของพิภพมาอันหนึ่งแล้วขอพรอะไรก็ได้หนึ่งข้อเซนอยากได้อะไร
หายตัวไปนอน
อยากหายตัวไปนอน ถ้าสมมุติว่าโยมีแหวนของพิภพอยู่แล้วขอพรได้ข้อหนึ่งโยอยากขออะไร
ขอให้น้องๆร่วมกิจกรรมเยอะ
ซ้อมถึงตีสามแล้ว
เฮ้ยตาทำอะไรอยู่วะ
สุดยอดมาก
โอ้กูก็นึกว่ามึงทำอะไรนวดขานี่เอง
ขาเจ็บก็ไม่บอก
เออ
เจ็บขา
อ่ะตับถ้ามึงอยากจะขอพรจากแหวนของพิภพอย่างหนึ่งมึงอยากได้อะไร
อยากให้น้องๆมาเยอะๆวันที่เก้ามาเยอะๆมาเชียร์พี่หน่อย
สรุปว่ามึงคิดได้ยัง
ได้ละ
ได้ละอ่ะจะขอว่า
ก็อยากขอพรจากแหวนเนี่ยก็อยากขอให้น้องๆเนี่ยมากันเยอะๆมาดูโชว์จากรุ่นพี่วันที่เก้า
อ่ะ อ๋อมาดูโชว์โชว์อะไรโชว์อะไร
โชว์ก็จะมีกิจกรรมในตอนเช้า แล้วก็ตอนช่วงบ่ายก็จะเป็นการแสดงจากรุ่นพี่มีการเต้นอะไรอย่างนี้ประมาณนี้
โอเควันที่เก้ามิถุนายนนี้ ครับผมเจอกันมากันเยอะๆนะ